เขาบต้องเป็นไปเติมเขาเี่นเพื่อความสนุกอย่างนั้นเมื่อกคนเขาให้ส่งคาข้อไปตามส่งคําพ่อไปสมมุติว่าเขาอยากส่งกับอยากส่งเพื่อนเขามาดินนําเขาต้องเด็ดส่วนแล้วก็ให้ให้เขาส่งไปตามแถวๆนี้เนาตามเพื่อนเขาแถวๆนี้แต่ว่าคอยบนทรงเนาะค่อยสรงไปได้แล้วเนาะกันบนทรงก็ต้องรอเวลาประมาณประมาณชั่วโมงปลายครึ่งส่วโมง สบายดีพี่แมวพี่น้องทุกคนนะวันนี้เฮาสิมาพาทุกคนมาเล่นเกมที่มีื้อว่าคลายมัตเตอร์นั่นเองเนาะเบากันยัญ่ๆว่าคือเกมสระดับสระดับนั่นเองการโพนี้อย่างต่างต่างของเพื่อนเพื่อนเฮาเนาะที่อยู่ในเฟสเนาะสปามจเป็นยังไงทุกคนโอเคตอนนี้กำลังเข้าไปเนาะ อาซิซาได้น้องๆนะทุกคนกันเนธเอาซานอาซิซาตามเนธเอาเนาะมันขึน้นกะันเนียเนาะโอเคก็เข้ามาเนาะเข้ามาหอดหนาแดงเนาะโอเคเอาไปเบืองเขื่อนหอกอนเนาะไปแบบเบืองบ้านเฮาก่อนมาเป็นอย่งไั้นเนาะนี่คนเห็นวัาลดาวนี่ดาวนี้ก็คือว่าสแสดงให้รู้ว่าที่เขาผ่านด่านมาจักลาเนาะด้วยยนผ่านไทยที่เขาเอื้อนมายนนั่นเองเนาะ ก็คือบ้านเขาก็เป็นประมาณนี้เนาะโอเคมาที่นานี้เนาะเอาสิการสรับนี่ก็ต้องรอเวลาไลฟ์ของสุนหนึ่งสัปโมงให้สลับฮาทีเนาะโอเคเอาสิได้ลองสลับบึ่งว่ามันจะได้อย่างไรเนาะทุกคนมสมมติว่าได้เนาะได้เงินเนาะเนี่ยก็ได้เงินประมาณนี้เนาะโอเคสลับกัน สมุน,นไบรโดนี่ก็คือป้องกันเนาะป้องกันให้ป้องกันจากเพื่อนๆที่มาตีเขานั่นเองเนาะมาตีนี่บ้านเฮานี้เนาะเสื้อมาป้องกันไว้ให้เพื่อนๆบห้มาตีบ้านเฮานั่นเนองเนาะเกมนี้ก็น่าจะสนุกเนาะทุกคนแต่ดิดินอีกนี่นี่ก็คือบอกการเดนหม,มู่บ้านในอย่างต่างๆซื้อสื่อร้านค้าหมู่บ้านนีอย่างต่างๆเนี่ก็คือ เออนี่ๆที่สำคัญจะดึมที่เห็นบาตกปูนี่เนาะคอนตีนี่ให้กดเข้าไปได้เาให้เอาให้เหาอัพขั้นเอยียงต่างๆเนาะวันเงินตัวนี้มีประมาณเท่าไหร่หนึ่งแสนปลายเนาะตัวนี้ยังมีเงินปลายใช่ไหมมันก็พอจริงๆต้องใส่ห้าแสนปลายถึงจะพอเนาะโอเคเอาไปห้าเงินตัวไปเนาะเอาซีไปห้าเงินเนาะเอาสีนนาสดับเนาะ ตอนนี้ฮร,รับสระไปถึกล่เนาะสระไปป้องกันเนาะอซิเมลองสรบามาไม่ได้ยังเนาะ <S <S คันสมมูรว่าสรบเพืิกอันคอนตีนี่เนาะเอาสมารถไปตีอันบ้านบ้านเพื่อนเฮาได้เนาะเพื่อน,นเป็นเพื่อนกันในเฟซหรือว่าที่มันแสดงอยู่หน้าหน้าแดกนี่เนาะอันนี้คองคอยแสดงว่าจันทร์ทองนะ,ะบ่ฮู้ว่ามันมันมันเป็ใช่เนาะตอนนี้มีเงินอยู่ สี่สี่มืนกว่าเนาะสี่แสนหรือสี่มืนเนาะขันอันบุพเพเนาะขันสมารถึกขันสมาถอันนี้อันนี้อันนี้มันคอนตีเนาะขันถึกอันนี้เขาแสดงไปว้าคันถึกตัวมูนี้เนาะเนี่ยเบิงสีปุ่งใม้เนาะขันถึกมูนี้หาเขาสามารถไปโป้นป้นเงินเขาอะไรเอียงต่างๆได้เนาะทุกคนเนาะอืมของคายได้แล้วเห็นบอกทุกคนแน่โชคดีไปเนาะเขาเห็นแล้วเนาะ ไล่บัสตเต้เหา่าตัวนี้เห่าอะไรอันนี้เนาเห่าเนี่ยขินวาแกงอย่างนั้นเนาะแกงแขกแขนกับเพื่อนเนาะแล้วเหาเหาสิไปตีเพื่อนเนาะตรงเตะใส่เพื่อนอทีนี้เตะใส่เพื่อนแล้วเนาะเห่าสิมันเลิกเพื่อนที่คนใดจ้าอยากตีแล้วดอว่าเข่าคนนั้นมาตีเขาก่อนนาสิตีเลยเนาะโอเคเขาสิมาตีนี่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  คอนเนาะอันนี้ก็คือพี่สายเขาเองเนาะเป็นไอ้สายที่เขาเดินแนะนําให้เราเดินเกมนี้เนาะโอเคครับจะไป,ไปตีบางว่า,ามันสิเป็นยังไงเราไปประจงตีเนาะอืมต้องรอเนานะคันเน็ตซ่าอ่ะซีซ้าคันเน็ตไวกับไไวเนาะต้องรอเน็ตเนาะมันเทนกับเน็ตนะทุกคนเน,ะนาะนี่ค่อยมันเก,เกิดปัญหาเนาะเราจะเสเิมต่ออีกครั้ง อืมโอเคก็มาหอดแล้วนะหอดสิโอ้มีคนตีไปแล้วเนาะตีไปประมาณโอ้พังได้ผสมคนแล้วเนาะโอเคเอาสิมาลองตีอันนี้บ้างเนาะนยังตะเคะบนะอาสิลองบ,บ้งเนาะมาว่ามันสีได้ยังเนาะอืมโอ้ยได้เงินเนะาะต่กอนได้เงินสองพันเนาะโอเคตกลกเไหมเนาะโอ้ได้มาอีกแล้วเนาะได้มาสลับนี้ขึ้นมาห้าอีกแล้วเนาะ พอเวลามาเกี้นยนโหราผสมคนเอาใสนะ่เฮารอมาเนาะโอเคเงินตอนนี้เอาซิดองมาสดับ,บังนะบเนาะสดาบัอีกเนะาะมันมันจะได้ยังนะอืมก็ได้เงินเนาะโอ๊โอ,โอมามาโอโอเคเขาได้เขา,าได้ไปปนเพ่อนได้ว,ว่ะเนี้เอาไะไรไปปนแล้วเอาอะไไปปนตัวน,นี้มีเงินของเขามีสี 4, ่สี่หมื่นไปสี่หมื่นหกเนาะ นี่เหเหมีอันไม่ไม่คูดนี่มีซีอัน <lawsuit. S 1> เนาะบอดได้บัดนึงอเนาะมันมีนั่นมันมีเงินยูเนาะสามอันเนาะสามจุดที่เขามากไว้นี้อาจจะมีเงินอยูเนาะแต่เขามาลองอันนี้บ้างมามันจะอยู่ดูว่าอยู่โอ้อยู่เนาะอยู่อยู่ได้นั่นอันนี้บ้างโอ้ยได้ได้เด้อมาอันนี้บ้างยังไงโอ้ยเกือบไรหมดแล้วเนาะ โอ้ได้ๆพอสมควรเนาะทุกคนอืมอืมได้ๆเยเนาะโอเคตอนนี้เขาเงียบยังวนี้ร้านค้าหมู่บ้านเนาะเขาเข้าไปเลยเนาะเขา้าไปซื้อเงินอเขาแล้วเนาะเขา้าไปอัพอัพนีขึ้นนะอัพสาใบนามวันนี้สาอาบน้ำนี่โอเคมันก็เบื้องดาวห็นสังเกตเห็นดาวปะดาวนี้ก็จะเป็นสามสิบหก กลายเป็นสามสิบเจ็ดเนาะคันราวนี้ขึ้นได้ไก็อาซีหมู่บ้านเฮาอาซีใหญ่ขึ้นเนาะโอเคเนาะทุกคนโอเคผมไปสดับอีกเนาะมีทราบอันนั้นเนาะโอเคสดับเบอรงว่มามันชีได้อย่างโอ้ได้เงินอีกคันได้กล้องกล้องใหญ่เนาะเป็นกล้องยาสีฟ้านี่เนาะคันได้อันนี้ทราบอันเดาเาสามารถซื้ออันเป็นเอามาสลับบนี้เนาะ มันเพิ่มมันเพิ่มสระดับนี้ให้ให้ให้เขาเลยเนาะคันลงดีมุ่นถึกนะโอเคเขาไปมีสองอันแล้ว,ลวเขาไปมุ่นอกนะีกเนาะสระดับอีกเนาะอืมได้ยังเไงบดได้ยังเนาะคันบดได้เงิน,นียังต่างต่าต่างอันนี้ก่อนหรืบดได้ยังเนาะสระดับอืมได้เงินเนาะโอเคก็ ก็มดแล้วเนาะอันที่เขาสดับให้เข้าให้เข้าให้เติมเงินแต่ว่าเขาบูติมเนาะเขาบูต้องไปไปเติมเขาดิยนเพื่อความสนุกเองดังเนเมื่อกคนเนาะเขาให้ส่งคาข้อไปตามส่งคําพ่อไปสมมุติว่าเขาอยากส่งกอยากส่งเพื่อนเข้ามาดินนําเขาตรงเทเลส่วนแล้วก็ให้ให้เขาส่งไปตามแทวๆ่นี้เนาะตามเพื่อนเขาแถวๆทนี้แต่ว่าคอยบูส่งเลนาะคอยส่งไปไแล้วเนาะ กันเปอร์ซูงก็ต้องรอดเวลาประมาณประมาณซึ่งโมงปลายคืนซึ่งโมงจึงสีได้จึงสีได้อันสดรับนี้เนาะมาเบิ่งกบ้านตัวนี้ก็บ้านเขาก็ทราบเียเนาะดาวนี่มีโลกประมาณสามอันเนาะอันป้องกันเขาบูมีไพ่มาตีเนาะโอเคสำรับคิปนี้บูมียังได้เนาะทุกคนถ้าเขาใจก็คอมเมนต์บอกเขาได้เนาะ สำรับตัวนี้บบมียังได้นะคือว่มามา,มาซ่อนมาดิ้นเกมตามตามนี้เนาะโอเคถ้าเพื่อนมกักคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอาเหตุคลิปต่อไปเนาะสำหรับวนันนี้ด้ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้าบาย